สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Atom นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Tower of Lin นะครับทุกคน โอเคล้อเล่นล้อเล่น ต้องบอกครับว่าตั้งแต่ตัวละครหลินเข้ามาในเกม Tower of Fantasy นะครับ ต้องบอกว่ากลายเป็นเกิดเหตุการณ์หลิน fever มากนะ เพราะว่าไม่ว่าใครเล่นธาตุอะไรนะครับก็เปิดกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าเราเปิดมาอยู่ที่ C3 ครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ครับ เนื่องจากว่าผมทนไม่ไหวแล้ว ที่จะเล่น C3 ต่อไปผมอยากจะเล่นให้ถึง C6 ไวๆนะครับ ต่อให้ตู้หลินเนี่ยจะมีเวลาให้เราเปิดตั้ง 1 เดือนก็เถอะ แต่ผมทนไม่ไหวแล้ว วันนี้แหละครับ เราจะต้องมาเปิดหลินมาแก้แค้นตู้กาชาหลินกันครับ ต้องบอกว่าไม่ C6 เราไม่เลิกครับ งั้นโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดตู้หลินกันตอนนี้ดีกว่า ไปเลยครับทุกคน โลนี้ต้องมา โลนี้ต้องมา ไปครับ ไป มาไหมมาไหม เฮ้ย ขอแล้วอย่าหลุด ได้โปรด ได้โปรดเถอะ หลินมาเหอะ ขอร้องเลยอันเนี้ย เรื่องจริง ผมเกลือจะไม่รู้จะเกลือไงแล้วครับ เกม 6แดง ออกหลินมา2ขอเป็น7แดงออกหลินมา3แล้วกัน มามามา ขอเหอะ ขอเหอะ ขอเลย ขอเลย แอคโค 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 เราไม่หลุด rate แอคโคเป็นตัวที่ทำให้เราไม่เคยหลุด rate กูเพิ่ง6ดาวเมื่อกี้ เชื่อไหม ผมเพิ่งเปิด เมอริว6ดาวเมื่อกี้แบบสดสดร้อนๆอ่ะ กูเหลือจะเชื่อ 7แดงออก2อ่ะ ถามจริงเหอะ ชีวิตผมทำไมต้องมาประสบพบเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยวะทุกคน แย่ แย่จริง โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะ7แดงออก2กูเหลือจะเชื่อ เกมแม่งโคตรแกล้งผมเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกดีกว่านะครับ ก็ ดูสิว่า หลินยังจะออกมาไหมนะครับ ก็สถิติตอนนี้นะครับ ผมออกทองเนี่ยทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ ตรง rate เนี่ยที่ออกมาเป็นหลินเนี่ยแค่ 2 ครั้งเท่านั้น เราหลุดไป 5 ครั้งเลยถือว่าแบบ คือ rate นี่โคตรระยำเลย <laughs> ขอโทษขอโทษ คือ rate นี่โคตรแบบ โคตรจะดวงแบบเกลือจัดๆเลยอะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อเลยมา โลนี้ขอเหอะขอเหอะมาสักตัวหนึ่งก่อนการันตี ไปครับ ไม่มาจริงๆเว้ย ไม่มาจริงว่ะทุกคน 1 2 3 4 แล้วก็ไปครับ โหไม่มาจริงอ่ะ โอ้โห ลึกลึกมากแล้ว ไม่คิดจะมาก่อน โอเครู้เรื่อง ไปครับ ไป ลุยเลย ลุยเลย ไป จบไม่จบ มาดูกัน ขอหลิน ขออย่าหลุด rate แบบ คือตอนเนี้ย7หลุด2อ่ะ ขอ8แต่ได้3ก็ยังดีครับทุกคน 1 2 3 4 5 6 7ใกล้ละ 8 โอเคทุกคนขอละ อย่าหลุดเลย หลินขอร้องเลย ได้โปรด โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ โอเค ทุกคนได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ก็แย่แล้ว เกลือมาขนาดนี้ <laughs> ใครไหวไปก่อน <laughs> เอาอะไรมาได้อยู่วะเนี่ย โอเค แต่ก็ยังดีครับที่ไม่เกลือ เปิดต่อเลยแล้วกัน เปิดแบบรัวๆเลยกัน อันนี้คือเปิดแบบคนหมดไฟแล้ว <laughs> ไป เราแบบ skip เลย เราเล่นไว เราเล่นไว โอเค กูคิดว่า skip แล้วจะมีอะไรที่ดีขึ้น ไปครับ เชื่อไหม ผมไม่เคยเปิดแบบใช้เทเนียมเลยนะ ทุกคน คือผมจะซื้อแพ็กเกจตลอดเว้ย แต่ว่า ต้องบอกว่าตู้เนี้ยเป็นตู้แรกเลยครับที่ทำให้ผมต้องใช้ไทเนียมในการกดนะครับ ตึงจริงๆตึงจริงๆตู้นี้ตึงจริงตึงมาก อ่ะไม่เป็นไร เพราะว่าโปรโมชั่นมันมาไม่ทันนะครับแล้ว ผมคิดว่าถ้าเรารอแพ็คโปรโมชั่นเราต้องเติมเงินอัดเข้าไปเนี่ยหรือว่าเติมตอนนี้ค่ามันเท่ากันครับไม่ต่างกันมากก็ เติมก่อนได้เล่นก่อนครับทุกคน มาไหมสูตรสคริปต์ โอเค สูตรสคริปต์ โอเคเริ่มร้อนๆหนาวๆว่ะทุกคนเริ่มร้อนๆหนาวๆ <laughs> เริ่มร้อนๆหนาวๆมันยังไม่มาจริงเหรอ นี่คือแบบ เกินไปปะอันนี้เกินไปปะ บ่นทุกคลิป บ่นทุกครั้งที่เปิดตู้กาชานะครับแต่ก็ไม่เคยจะไม่เกลือเลยนะ มาเหอะโลเนี้ยมาเลย มาปะมาปะมาปะ ดู cutscene ดู cutscene ดู cutscene นะเผื่อมา โอเคอุตส่าห์ดู cutscene โหแล้วม่วงมาน้อยด้วยคือม่วงมาเยอะๆหน่อยได้ไหม คือเนี่ยมันขาดไงไม่ใช่หรอกคือผมอะพูดตรงนะผมไม่อยากเปิดไปการันตี80เว้ย ผมอยากแบบเต็มที่แบบ79อย่างเงี้ยเพื่ออะไร เพื่อที่จะ เก็บการันตีไว้ตู้ถัดไปครับทุกคน เพราะตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะถ้าสมมติว่า มันแบบ0/0แล้วมันออกมาก็จริงแล้วเราเหลือเศษไว้ทำไมจริงไหม ผมขอเลยออกม่วงเยอะๆออกม่วงเยอะๆได้โปรด ม่วงมา เดี๋ยว คนบ้าอะไรลุ้นม่วง <laughs> ไม่ลุ้นลงลุ้นหลินกันแล้วเหรอ โอเค แม่งม่วงมาจริง เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ได้ทุกคนผมเปิดอีกแค่9พอโอ้โหได้จริง สุดจริงสุดจริงเปิดไปทีละหนึ่งเลยอันเนี้ย คือหลินไม่ต้องมาแล้วนะ คือถ้ามาตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะที่จะบอกเนี่ย โอเคแม่งไม่มาจริง <laughs> ไม่น่าไล่มันเลย เราต้องค่อยๆกดนะครับเดี๋ยวพลาด โอเค เยี่ยมมากไอ้น้อง ก็จบไปแล้วสำหรับการเปิดตู้หลินนะครับ ก็ เต็มเลยสรุปแล้วก็ 79/80 นะครับ ใน 80 หลอดนี้นะหลินไม่มาสักตัวนะครับ ก็มีออกกลางทางมา 1 ตัว แต่ว่าหลุด rate นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันก่อนหน้านี้นะ ก็ ตู้นี้นะครับ ผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 450 ถึงเกือบเกือบ500เนี่ยแถวๆเนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเกลือเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาแต้ม 120 ไปแลกกันครับ ก็เป็นดาวสุดท้ายและเป็นดาวที่ 6 ครับ ก็จบไปสำหรับอาวุธหลินอีกหนึ่งอันนะครับอ่ะเดี๋ยวอัพโชว์เลยแล้วกัน อยู่ไหนเนี่ยอ่ะไป เปี้ยงเข้าไป โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปิดกาชาหลิน 6 ดาวนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะตามกันมานะครับกำลังจะเปิดตามมาเนี่ยก็ขอให้อย่าเกลือแบบผมนะครับ ให้ความเกลือทั้งหมดเนี่ยในเกม TOF เนี่ยตกมาอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับหลิน 6 ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแน่นอนครับว่ามีการใช้งานยังไงนะครับแล้วก็แตกต่างจากเดิมเนี่ย damage เนี่ยในเรื่องของ damage เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมใช้ 3 ดาวมาใช่ไหมเดี๋ยวเราทำให้ดูแน่นอนครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe ช่อง Atom ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะติดตามผลงานนะครับต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น live stream สดหรือว่าคลิปที่จะลงต่อๆไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปจนจบนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวจากกันแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย